สวัสดีค่ะพี่น้องคะอันนี้จะเป็นนะคะ บ้าน ออนซอนนะคะ กลองยาวชาววาปีนะคะเด้อตอนนี้กำลัง โชว์สเต็ปอยู่ก็คือ อันนี้บ้านยังค่ะ จังหวัดขามป้อมจ้ะ อ๋ออันนี้บ้านขามป้อมเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวยๆงามๆนะคะ กับน้องๆหนูๆ สวยมากนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าอีโป้บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ คนก็หลายหลายจ้าพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ด้านในข้างในเป็นช่วงโชว์สเต็ปอยู่ค่ะพี่น้องคะช่วงโชว์ให้ พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันอยู่นะคะเนาะ แต่จุดนั้นบอกเลยว่าคนหลายมาก ยายหลานบ่ย่างออกไปเด้อค่ะเด้อยายหลานก็จะเบิ่งแต่จุดนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะคนงามเลยค่ะ ขวัญใจกลองยาวนะคะ สวยๆขามป้อมค่ะ นั่นก็ประมาณว่าแบบ กำลังลมเย็นสบายล่ะค่ะพี่น้องคะของ เอ่อน้องๆหนูๆเนาะค่ะเนาะกำลังขยัน จักไผอยู่ในขบวนจักไผบ่อยู่ในขบวนเลยพี่น้องเอ้ย ไป ยายจะพาไปดูไอ้นี่ ของน้องแม่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ฮ้อนเด้อ ขามป้อมนะคะ โรงเรียนขามป้อมวิทยาค่ะ ของดีคู่บ้าน พระธาตุโฮมแห้ง ขามป้อมนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวยายหลานสิพาพี่พาน้องไปชมไปกราบ พระธาตุโฮมแห้งสักมือนะคะพี่น้องคะ สวยงามมากนะคะขบวนนี้ถือว่าโอเคอยู่จ้า ค่ะพี่น้องคะ รู้สึกว่าจะเป็นขบวนที่เท่าใดนี่ นี่ค่ะ อันนี้ภาพจำลองเด้อค่ะเด้อพระธาตุโฮมแห้ง โฮมอีหลีล่ะค่ะ เพราะว่ามีแห้งมีใจใส่ศรัทธาส่ำใดใส่ไปจนว่าเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จุดนี้นะคะพี่น้องคะก็ คนหลายอีหลีเด้คนหลายมากๆเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ จุดนี้โอ้ยยายว่ายายว่าบ่ต้องไป ถอยหลังเลย นี่นะคะพี่น้องคะ ยายหลานก็ปวดขาเด้ย่างจนว่าพอแห้งเด้ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะพี่น้องคะจุดนี้นะคะจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง เพียงพอกับพอเพียงค่ะพี่น้องคะมันจะต่างกันอยู่นิดหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวยายหลานสิพาย่างไปเบิ่งทางพู้นเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ แต่มันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะย่างหลายมันก็ล้า แต่ย่างนำขบวนก็ล้าไปแรงแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันเพราะว่าสำหรับมื้อนี้มันก็จะมีงานหลายมื้อนำเด้อค่ะพี่น้อง มีงานจะบอกว่าหลายมื้อหยังก็คือว่ามันจะมีการแข่งกลองยาวแล้วก็แข่งเส็งกลองยาวพร้อมแข่งเส็งกลองนี่ก็คือว่าเราสิบ่มีอ่าพวกออร์แกนบ่มีพวกเอ่อคีย์บอร์ดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะมันก็จะจะมีตั้งแต่กลองล้วนๆแหมค่ะพี่น้องกับ ท่าทางกับสังวาสนะคะพี่น้องคะอ่าเพิ่นเอิ้นว่าสังวาสนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขบวนผ้าไหมผ้าไหมผ้าไหมมัดหมี่นะคะพี่น้องคะมันก็จะมีของอำเภอวาปีก็บอกเลยว่าหลายนะคะหลายทุกหมู่บ้านเลยก็จะมีผ้าไหมผ้ามัดหมี่เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่าบ่ว่า อำเภอใดตำบลใดของภาคอีสานค่ะพี่น้องค่ะมีทุกหมู่บ้านนะคะ อ่ะโนโนยายปวดยายฮอนตัวนี้ไหมว่ามันธรรมดาตัวนี้ เอา ข้าตะเบาอายืนก่อนอ่ะนั่งกับยายนี่นะนั่งกับยาย นี่ค่ะกำลังมาอยู่ก็คือตำบล ตำบลบ้านหวายนะคะ นี่ค่ะตำบลบ้านหวายกำลังทยอยมานะคะ จะเป็นขบวนที่ ขบวนที่เท่าไรเนาะนี่ นี่ค่ะเพิ่นกำลังทยอยทยอยมาก็มีเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็จะอ่างดการแสดงน้อยหนึ่งถ้าจะเป็นจุดการแสดงก็คืออยู่จุดอ่ากองอำนวยการนะคะกองอำนวยการจะมีอยู่สองจุดค่ะพี่น้องค่ะอยู่จุดอ่า อยู่จุดหน้ากสิกรนะคะพี่น้องค่ะกับอยู่จุดหน้าอ่าโรงเรียนอนุบาลจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำค่อยเข้ามาแล้วเด้อจ้ะผู้แต่งตัวแต่เช้าๆเนาะค่ะก็เท่ากับว่า เบิดมื้อแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แต่งตัวแต่เช้าเท่าค่ำแล้วเอา ก็สำหรับอ่าขบวนน้องแสนก็จะเป็นผลดีน้อยหนึ่งนะคะพี่น้องคะเป็นผลดีอย่างคือว่าแล้วแต่เว้นเนาะ ย่างก่อนก็แล้วก่อนนะคะพี่น้องคะย่างช้าก็แล้วช้าเด้อจ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะ แหล่งผลิต กลองยาวนะคะ ส่งขายด้วยนะคะโอ้บ้านนี้กลองยาวส่งขายนำเด้อจ้าเด้อนะคะหายากมากๆด้วยจ้า มากมายนะคะพี่น้องคะมากมายอิหยังล่ะเนี่ย อืม มากมายมากมายลายแกะสลักหินค่ะนะคะแล้วก็ผ้าไหม ผ้าไหมชั้นดีค่ะพี่น้องค่ะเพราะเพิ่นก็จะบ่ทันได้ย่างมาเนาะ เพิ่นก็ยังยืนอยู่ทางพุ่นอยู่ <laughs> นะคะยืนยังที่ยืนรอเวลาที่อ่า ขบวนที่เขาไปฮอดครู่นี้เพิ่นก็จะได้ เพิ่นก็จะได้ เอ่อแสดงนะแสดงให้พี่ให้น้องได้ชมอยู่จุดกองอำนวยการจ้ะพี่น้องค่ะอ่ะตามต่อกันไปจ้าพี่น้องค่ะ อ่ะยายหลานสิพาตามต่อกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวยายหลานสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเซ็งแข่งกลองนะอยู่หม้องที่ว่าการเด้อจ้าเด้ออยู่หม้องกองอำนวยการจ้า